สวัสดีครับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆสวัสดีครับทุกคนทุกท่านที่ติดตามช่องสูตรหวย789คลิปนี้อยู่ที่เลขเด่นนะครับ3เลขนี้ชอบมาบน ก็เป็นสูตรมาบนเท่านั้นนะครับสูตรนี้ งวดก่อนที่ให้ไว้นะครับของวันที่16พฤศจิกายน125นะครับ ไปดูผลกันนะครับวันที่16พฤศจิกายน รางวัลที่1ออก4 5 8 1 4 5เลขท้าย2ตัว3 7บนก็จะมี3หลักนี้นะครับหลักร้อย10บนหลักก็ หน่วยบน สูตรที่ให้ไว้นะครับเข้าเลข1นะครับตัวแรกเลข1เข้ามาเป็นหลักร้อย แล้วก็เข้าเลข5อีก1ตัวนะครับเลข5มาหลักหน่วยบน วันนี้ก็เข้ามา2เลข2หลักด้วยกันนะครับ ในคลิปนี้ก็จะใช้สูตรเก่านะครับ ของวันที่1ธันวาคม เดี๋ยวมาดูกันนะครับว่าสุดท้ายจะเหลือเลขอะไรกันบ้างนะครับ3เลข คำเตือน สูตรหวยที่นำมาแบ่งปัน เป็นเพียงแนวทางและสถิติในการหาเลข สลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะครับ ก่อนไปรับชมแนวทางนะครับ ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไป และอย่าลืมกดกระดิ่ง เพื่อไม่ให้พลาดสูตรใหม่ๆเลขเด็ดก่อนใคร ขอบคุณครับ สูตรนี้นะครับจากสถิติย้อนหลังก็เข้ามาด้วยกันแล้วถึง17งวดนะครับ สูตรก็คือหลักร้อยบวกหลักร้อยบวก10ล่างบวกหน่วยล่าง บวก0บวก1บวก3ใช้4หลักบวกกันนะครับตามด้วยเลขคงที่อีก3ตัว เรามาดูตัวอย่างกันนะครับหางวดวันที่16ตุลาคม ใช้ผลวันที่1ตุลาคมนะครับเป็นตัวตั้ง วันที่1ออก8 7 6 9 7 8เลขท้าย2ตัว7 7 9บวก9บวก7บวก7 9บวก9ได้18นะครับ18บวก7เป็น25 25บวก7 32ก็ใช้เลข2นำ2ไปบวกกับเลขคงที่2บวก0คงที่ได้2 2บวก1คงที่3ก็3นะครับบวกกับ3คงที่ได้6 16ตุลานะครับก็จะได้3เลขนี้นะครับ2 3 6ไปดูผลกันนะครับ รางวัลที่1ออก0 5 9 6 9 6เลขท้าย2ตัว6 1ตัวที่เข้ามาก็เป็นเลข6นะครับที่เข้ามา เลข6เข้ามาด้วยกัน2หลักนะครับ หลักร้อย กับหน่วยบน ตัวอย่างต่อไปนะครับ1พฤศจิกายนนะครับ ใช้วันที่16ตุลาคมเป็นตัวตั้ง รางวัลที่1 0 5 9 6 9 6เลขท้าย2ตัว6 1 6บวก6บวก6บวก1 6บวก6 12 12บวก6 18บวก1ได้19ก็ใช้เลข9 9บวกกับ0คงที่ได้9 9บวก1คงที่ได้10ใช้เลข0 0บวก3คงที่ได้3 1พฤศจิกายนนะครับ3เลขก็จะเป็น903ไปดูผลกัน รางวัลที่1ออก3 4 5 8 9 8เลขท้าย2ตัว8 7งวดนี้เข้ามาเป็นเลข9นะครับที่เข้ามา เลข9ก็เข้าหลัก10บนนะครับ ตัวอย่างต่อไปนะครับ16พฤศจิกายนนะครับ ใช้วันที่1พฤศจิกายนเป็นตัวตั้ง วันที่1 3 4 5 8 9 8เลขท้าย2ตัว8 7 8บวก8บวก8บวก7 8บวก8 16นะครับ16บวก8 24 24บวก7 31ใช้เลข1 1บวก0คงที่ได้1 1บวก1คงที่2 2บวก3คงที่5 1 2 5นะครับวันที่16พฤศจิกายน วันที่1นะครับ4 5 8 1 4 5เลขท้าย2ตัว3 7มีเลข1เข้าหลักร้อยนะครับแล้วก็เลข5เข้าหน่วยบวก ถูกต้องนะครับ เรามาดูสถิติกันนะครับ17งวดนะครับ งวดไหนได้เลขอะไรเข้าหลักไหนกันบ้างนะครับดูจากตรงนี้กันได้เลยนะครับ มาหาวันที่1ธันวาคมกันนะครับ ใช้วันที่16พฤศจิกายนเป็นตัวตั้ง วันที่1ออก4 5 8 1 4 5เลขท้าย2ตัว3 7 1บวก1บวก3บวก7 1บวก1ได้2 2บวก3 5 5บวก7 12นะครับ ก็ใช้เลข2 2บวก0คงที่ได้2 2บวก1คงที่3 3บวก3คงที่ได้6ครบแล้วนะครับ3เลขนะครับ1ธันวา สรุปนะครับ3เลขนี้นะครับชอบมาบน งวดประจำวันที่1ธันวาคม2568นะครับ ได้เลข2เลข3แล้วก็เลข6นะครับ อย่างที่บอกไปนะครับตัวนี้เป็นสูตรเก่านะครับใช้ต่อเนื่องมาจากงวดก่อน ทุกสูตรนะครับก็เป็นสูตรจากการคำนวณมีถูกมีผิดนะครับมีเข้ามีหลุด ใครชอบสูตรจากการคำนวณติดตามช่องเราไว้ได้อยากได้สูตรไหนก็คอมเมนต์กันไว้นะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ